สวัสดีค่ะ NINI ไร่ณิลชาค่ะ วันนี้เราก็มาตัดหญ้าอีกแล้วนะคะ ให้กับต้นไม้ของเรา น้องจะได้เติบโตไวๆนะคะทุกคน นี่เลยเราก็ปลูกเป็นแถวแบบนี้ในที่อันเล็กน้อยของเรา แต่เราก็ภูมิใจมาก นี่ตัดไปสองแถวนะคะ ทุกคนเหลือตรงกลางไว้นะคะ คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะตัดดีไม่ตัดดี ส่วนน้องน้ำแข็งก็นู่นค่ะนอนอยู่ในกระต๊อบนั่นเองนะคะ ในมุ้งค่ะปลอดภัยดีค่ะ นี่เลยค่ะว่าจะตัดแค่สองแถวนะคะ แต่ตัดไปเกือบครึ่งสวนนั่นเองนะคะ ทุกคนก็แบบเบาๆค่ะหญ้าไม่กอใหญ่เราก็สามารถที่จะตัดได้ชิวๆนะคะสำหรับใครที่สนใจเครื่องตัดหญ้านะคะนี่ใช้เป็นเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะนะคะ ตัวนี้ใช้มา สองถึงสาม ปีแล้วค่ะ น้องดีมากๆเลยนะทุกคน ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสตาร์ทติดง่ายค่ะทุกคน เดี๋ยวจะทิ้งให้ในคอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะ นี่เลยต้นไม้แล้วก็เริ่มเติบโตสวยงามนะ แล้วก็ให้เป็นระบบน้ำสปริงเกอร์วางด้วยท่อ พี อี นั่นเองนะจ๊ะทุกคน สะดวกสบายแล้งนี้เราต้องรอดจ้า ขอแค่น้ำเราไม่หมด ต้นไม้เราไม่ตายแน่นอนจ้าทุกคน